ค่ะวันนี้จะนำเสนอเซรั่มตัวหนึ่งนะคะ ที่ใช้แล้วชอบมากชื่อว่าเซรั่มนิสิตเซรั่มนะคะ หลังจากใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามันชุ่มชื่นนะคะแล้วก็เห็นความแตกต่างเลยจากเดิมที่หน้านุ่มเห็นได้ชัดเวลาแต่งหน้าก็ แป้งพับที่ใช้กับหน้ารู้สึกติดหน้ามากขึ้นนะคะ แต่งหน้าได้ดีขึ้น หน้าไม่เหี่ยว ตื่นเช้ามาหน้านุ่มเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนหลังจากทาเสร็จแล้วไม่ไม่ได้ทาอย่างอื่นเพิ่มนะคะ ทาแค่เซรั่มตรงจุดที่เป็นฝ้าแล้วก็จุดที่เป็นด่างดำมันก็จางลงนิดหน่อยนะคะยังยังต้องดูผลต่อค่ะ แล้วก็แต่โดยรวมแล้วไม่เหนียวเหนอะนะเวลาที่ทา ใส่ที่แก้มนะคะเยอะใส่ที่แก้มแล้วเกลี่ยให้ทั่ว รู้สึกว่าหน้า ชุ่มชื่นนะคะ แต่ว่าจางฝ้าเนี่ยเราค่อยๆดูว่ามันจะจางลงไปอีกเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ค่อยๆจางลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะคือจับแล้วมันมีความยืดหยุ่นจากเดิมที่จับแล้วนะผิวหน้าจะแห้งมากนะคะ ก็เห็นได้ชัด ลองใช้ไปอีกสักพักหนึ่งดูความเปลี่ยนแปลงอีกหน้ารู้สึกไม่เหี่ยวริ้วรอยรู้สึกว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมหลังจากใช้ครีมนะคะ หน้าเด้งขึ้นแล้วก็ ฝ้าจางลงนะคะ จากเดิมที่มันเห็นแบบเต็มหน้าไปหมดเลย แล้วก็หลังจากใช้แล้วรู้สึกว่าริ้วรอยลดลงตีนกาแล้วก็อะไร ส่วนที่มันเป็นรอยๆตามดำๆตามแก้มนะมันก็ลดลงนะคะ แล้วก็วิธีใช้ใช้ตอนก่อนนอน แตะตามใบหน้าประมาณ สี่ห้า จุดแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทาอย่างอื่นเพิ่มทาเฉพาะเซรั่มตัวนี้เลยนะคะนะคะ แต่รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ